ข้อแปดนะคะ แก้วน้ำทรงกรวยใบหนึ่งมีปริมาตร แปดพันแปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าแก้วน้ำ ทรงกรวยใบนี้สูง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร จงหาว่ารัศมีของ ฐานกรวยยาวกี่เซนติเมตร อ่ะ เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเรื่องนี้น้องสมควรจะต้องรู้อะไรบ้างถึงจะทำโจทย์ได้ อย่างแรกนะ น้องต้องรู้ก่อนว่าสูตรปริมาตร ของทรงกรวยคืออะไร สูตรปริมาตรทรงกรวยนะคะ คือเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h พี่จะไฮไลท์สีแดงนะคะ ด้วยเรื่องราวของทรงกรวย ทรงกรวย ถ้าแก้วน้ำทรงกรวยใบนี้สูง อ่ะ ถ้าแก้วน้ำใบทรงกรวยใบนี้สูง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร หารัศมี อย่างแรกเราทราบก่อน ว่าสูตรคือ หนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h r คือรัศมีและ h คือความสูง เราจะให้สิ่งที่โจทย์ต้องการเป็นตัวแปรก็คือให้ r เป็น รัศมี ของ ฐานกรวย จากสูตรปริมาตรของกรวย ปริมาตรของกรวยนะคะ ก็จะคือ เศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h แทนค่าลงไป เขาให้ปริมาตรมาแล้วก็คือ แปดพันแปดร้อย ลูกบาศก์ เซนติเมตร เราก็ใส่ตามสูตร พายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r คือ ยังไม่ทราบ ต้องการที่จะหา และความสูงคือ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร โอเค อันนี้ก็แก้สมการปกตินะคะ ก็ตัดในส่วนที่สามารถตัดได้ เจ็ด ตัด ยี่สิบเอ็ด ได้ สาม แล้วก็ สาม ตัด สาม จะเหลือ ฝั่งขวาก็คือ ยี่สิบสอง r กำลังสอง ย้าย ยี่สิบสอง ที่คูณอยู่นะคะ ไปหาร จะได้ r กำลังสองเท่ากับ สี่ร้อย r เดียวก็จะเท่ากับ รูทสี่ร้อย รูทสี่ร้อย คือ ยี่สิบ กับลบยี่สิบ แต่เราจะเลือกค่าที่เป็นบวกเพราะว่าอะไร รัศมีต้องเป็นบวกนะ รัศมีไม่มีเป็นลบ ดังนั้น รัศมี ของฐานกรวยยาว เท่าไหร่คะ ยี่สิบ เซนติเมตร ถัดไปข้อเก้า ข้อเก้าก็จะ advance ขึ้นมาก็คือมีทั้งทรงกลม แล้วก็มีทั้งอะไร มีทั้ง ทรงกรวย ทรงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลาง พี่จะไฮไลท์สีแดงนะคะด้วยเรื่องราวของทรงกลม และจะไฮไลท์สีเขียวด้วยเรื่องราวของทรงกรวย คือทรงกลมอะปริมาตรของเขาเป็นสามเศษหนึ่งส่วนสองของทรงกรวย เรื่องของเรื่องนะ แล้วเขาอยากทราบรัศมีของ กรวยนี้ อ่ะ อยากทราบรัศมีของ R กอไก่ก็คือ อ่ะ แนะนำให้น้องเปลี่ยนจำนวนคลาสตรงนี้เป็นเศษเกินก่อนจะได้เลยคะ สามคูณสอง หก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดส่วนสองเท่า ให้สิ่งที่เราอยากรู้เป็น เป็น R ก็คือ รัศมีของ ฐานของกรวยเป็น R แต่อย่างแรกนะ เราจะมาทำทรงกลมกันก่อน น้องต้องทราบก่อนว่าปริมาตรทรงกลมคือ ปริมาตรทรงกลม สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม คือที่ทำโจทย์มาทั้งหมดอะ นอกจากน้องต้องสร้างสมการขึ้นมาให้ได้ แล้วก็แก้สมการให้เสร็จก็คือน้องต้องไปจำสูตรปริมาตรต่างๆให้ได้ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกัน ถ้าน้องไม่ทราบสูตรปริมาตรเนี่ย พี่ว่า เริ่มจะลำบากแล้ว นำมาแทนค่านะคะ คือในข้อนี้เราไม่ต้องการทราบปริมาตรหรอก เพราะว่าเราต้องการจะตั้งสมการขึ้นสมการหนึ่ง เพื่อบอกว่า อีกฝั่งเป็นทรงกลมนะ และอีกฝั่งจะเป็น เจ็ดส่วนสองของทรงกรวย เข้าใจไหมคะ เพราะว่าทรงกลมมีปริมาตรเป็นเจ็ดส่วนสองเท่าของปริมาณทรงกรวย พายคือ ติดเอาไว้พายในข้อนี้ เราไม่จำเป็นต้องแทนค่าก็ได้ เพราะว่า ถ้านำสองฝั่งมาเท่ากันมันสามารถตัดพายได้ r คือ ยี่สิบเอ็ด รัศมี สี่สิบสอง แปลว่า ขอโทษค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบสอง แปลว่าต้องมีรัศมีคือ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร เข้าใจไหมคะ เส้นผ่าศูนย์กลางคือ คือเส้นนี้ เส้นสีแดงคือเส้นผ่าศูนย์กลาง รัศมีอ่ะ จะลากตั้งแต่จุด ศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวง ตรงนี้สีน้ำเงินคือรัศมี สีแดงคือเส้นผ่านศูนย์กลาง รัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง เสร็จแล้ว เราได้ของปริมาตรทรงกลมและหน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตร ถัดไป ปริมาตรกรวย เศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h ติดพายไว้เพื่อให้มันตัดกัน r เราทราบแล้ว ขอโทษค่ะ r เรายังไม่ทราบ ตรงนี้ยังไม่ทราบนะคะ ต้องการที่จะรู้ แต่ h ทราบแล้วก็คือ ยี่สิบสี่ หน่วยคือ ลูกบาศก์ เซนติเมตร โอเค ขอเพิ่ม หนึ่งหน้าเพื่อทำต่อ โอเค ต่อไปเราต้องทำอะไร เราต้องนำสิ่งที่โจทย์เขา กำหนดมาให้ก็คือ ทรงกลมจะมีปริมาตรเป็นเศษเจ็ดส่วนสองของปริมาตร ทรงกรวย ปริมาตรทรงกลม เท่ากับ เท่าไหร่คะ เราแปลงเรียบร้อยแล้ว เศษเจ็ดส่วนสอง เท่า ของปริมาตร กรวย เราหาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยสีแดงพี่จะแทนทรงกลม ปริมาตรทรงกลมคือสีแดงนะคะ และปริมาตรทรงกรวยคือสี เขียวนี้ โอเค เราจะนำมาใส่นะ เพราะเราหาไว้เรียบร้อยแล้ว เศษสี่ส่วนสามค่ะ พาย ยี่สิบเอ็ด คูณยี่สิบเอ็ด สามครั้ง เศษเจ็ดส่วนสองก่อนเลย เพราะว่ามี เป็นเจ็ดเศษเจ็ดส่วนสองเท่า เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสองคูณยี่สิบสี่ คิดเลขนะคะ จะให้จะให้ r อยู่คนเดียวเพื่อ นำตัวเลขทั้งหมดย้ายไปคูณไปหารกันให้เรียบร้อย จะได้ ผลสุดท้ายคือ r เท่ากับ ตัวเลขอะไรเอ่ย เจ็ดคูณพาย อันนี้คือย้ายปกตินะคะ ย้ายข้าง สาม สามารถตัดสามได้ นี้สี่ ตัดนี้ดีกว่า แล้วก็นี้ได้สองค่ะ อันนี้ตัดแล้วแต่น้องเลย แล้วก็อันนี้ได้หนึ่ง เพราะว่าไปตัด อันนี้จะได้สาม สามก็ไปตัดยี่สิบเอ็ดค่ะ ได้เจ็ด เจ็ดก็ตัดเจ็ด ก็จะเหลืออะไร เหลือที่พี่ไฮไลท์สีฟ้านะ สอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด พายก็ตัดพายค่ะ อ่ะ เราเหมือนจะคิดเลขผิด อ่ะ อันเนี้ย สองก็จะหมดไป เอาใหม่นะ ตรงเนี้ยถัดไปก็ย้ายข้างหา R ปกติ อ่ะ ก็ตัดตัวเลขค่ะ สี่ตรงนี้นะคะ ตัดยี่สิบสี่ได้หก นำสามตรงนี้มาตัด สองตัดสอง ผลสุดท้ายนะคะ จะเหลือ ยี่สิบเอ็ด คูณยี่สิบเอ็ด ก็คืออะไร ยี่สิบเอ็ด กำลังสอง R ที่ได้ค่ะ ก็จะคือ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ดังนั้นรัศมีของฐานกรวยยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร สิบนะคะ เขาพูดถึงทรงกลมตันก็จริง แต่เขาบอกว่าอะไร ผ่าเป็นสองซีก อารมณ์ก็คือ ทรงกลมตันก็มันจะมีมิติมากกว่าวงกลมนะ ทรงกลมกับวงกลมไม่เหมือนกันก็ คือพี่วาดไม่สวย ทรงกลมก็จะแบบลูกบอลนะคะ เรียกว่าทรงกลม แตงโมอะไรอย่างเงี้ย ทรงกลมนะ แล้วเขาก็ผ่าซีก ออกเป็นสองซีกก็คือ ผ่า อ่ะ ผ่า ออกเป็นสองซีก น้องก็คิดภาพตามนะ <laughs> คือเราก็จะได้หน้าตัดเป็นวงกลมอะ วงกลมสองอัน เหมือนเราผ่าแตงโมอะ แล้วน้องก็จะได้หน้าตัดที่เรียบๆสองอัน อืม เขาได้พื้นที่หน้าตัดเป็นอะไร หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเซนติเมตรก็คือเซนติเมตรกำลังสาม อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ตารางเซนติเมตรก็คือเมตรกำลังสาม ซี เอ็ม กำลังสาม อ๋อ อยากทราบรัศมี คือมันเป็นเรื่องของทรงกลมก็จริง แต่สิ่งที่เราจะทำกันอะคือทำวงกลม ทำสองมิติ พอเขาได้ผ่า แล้วเขาพูดถึงเรื่องหน้าตัดที่มันเป็นสองมิติเฉยๆ เข้าใจไหม หน้าตัดแตงโมที่เรียบๆหารัศมีปกติเลย แล้วก็ใช้สูตรไอ้นี่ค่ะ วงกลมก็คือพื้นที่วงกลมคือ พาย r กำลังสอง เราทราบพื้นที่แล้วคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ น้องก็ทราบพายแล้วว่าคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด น้องก็แค่หา r ปกติแก้สมการหา r ปกตินะคะ เท่ากับ สี่สิบเก้า อ่ะ สี่สิบเก้า เกิดจากอะไร เจ็ด คูณ เจ็ด R ก็จะเท่ากับอะไรคะ เจ็ดเซนติเมตร ทรงกลม มี รัศมี ยาว เจ็ด ต่อไปเป็นเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เป็นแบบฝึกหัด ให้น้องทำก่อน น้องต้องทำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูเฉลย คือมันจะประมวลสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนแบบฝึกหัดท้ายบท น้องก็ลองทำก่อน แล้วค่อยมาดูเฉลยนะ อย่างอันแรก แปลงเศษส่วน ให้อยู่ในรูปทศนิยม จำได้ไหมว่าเราต้องทำส่วนให้เป็นไร มีสองกรณีก็คือ เก้า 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 ศูนย์ เก้า สิบ เลขเก้า มีสองกรณีนะคะ ก็คือกรณีแรกคือซ้ำทุกตำแหน่ง อ่ะ กับกรณีที่สองก็คือซ้ำไม่ทุกตำแหน่ง มาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรกเนี่ย พี่จะนำสี่นะคะ มาหารทั้งเศษและส่วน โอเคจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ส่วน สิบเอ็ด จากนั้นพี่จะนำเก้านะคะ มาคูณเข้าทั้งเศษและส่วน เพื่อทำให้ตัวส่วนเป็น เก้าสิบเก้า และมันจะเข้ากรณีที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเอ็ด ส่วน เก้าสิบเก้า จากนั้นทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ จะได้ สิบเจ็ด เศษ สิบแปด ส่วน เก้าสิบเก้า สิบเจ็ด เนี่ย เขา เป็น จำนวนเต็มแสดงว่าเขาต้องอยู่หน้าจุด แต่ เศษ สิบแปด ส่วน สิบเก้า จะอยู่ในรูปทศนิยมซ้ำ ถ้าส่วน ส่วน เก้าสิบเก้า คือทำไมคะ ทศนิยม ซ้ำ ทุกตำแหน่ง ก็คือ ซ้ำหนึ่งแปด คือเข้ากรณีที่หนึ่งอะค่ะ ซ้ำทุกตำแหน่งก็คือนำ นำตัวเศษอะมาซ้ำได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าส่วน เก้าสิบเก้า นี่ก็จะคือคำตอบ คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้เศษส่วนที่เขาให้มาเป็นแบบ เก้าร้อยเก้าสิบ เข้ากรณีที่สอง เป็น เก้าสิบ เข้ากรณีที่สอง หรือจะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในเข้าในกรณีที่หนึ่งก็ได้ ถัดไปนะคะ ข้อสอง พี่จะเอาสามคูณเข้าทั้งเศษและส่วนเพื่อทำให้ตัวส่วนเป็น เก้าสิบเก้า จะได้อะไร หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ส่วน เก้าสิบเก้า โอเค และจากนั้นแปลงให้เป็นจำนวนคละจะได้เศษสิบเก้า ขอโทษค่ะ สิบเก้า เศษสี่สิบแปด ส่วน เก้าสิบเก้า สิบเก้า เนี่ยเขาเป็นจำนวนเต็ม เขาก็ต้องอยู่หน้าจุด หลังจุดเป็นเรื่องของทศนิยม เหมือนเดิมเหมือนข้อหนึ่งเลยก็จะซ้ำ สี่แปด นี่คือคำตอบ ข้อสามนะคะ คือข้อสามเนี่ยน้องจะเอา สองมาคูณเข้าทั้งเศษและส่วนก็ได้เพื่อทำให้ส่วนเป็นอะไร เก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ แต่พี่จะขอเสนอวิธีนี้ก็คือพี่จะหารห้า คือเราจะทำยังไงก็ได้นะ แต่ว่า เออ ลองทำอะไร แปลกๆ เออ ที่มันหลายๆวิธีบ้าง เผื่อมันจะเหมาะสำหรับเรา จะได้ สิบสอง เศษสาม ส่วน เก้าสิบเก้า สิบสอง อ่ะ ก็จะอยู่หน้าจุด แล้วก็ตรงเนี้ย ที่มันเป็นเศษส่วนจะอยู่ ในส่วนของทศนิยมซ้ำ น้องจะเห็นว่า เก้า มีสองตัว แสดงว่าทศนิยมที่ซ้ำก็ต้องมีสองตัวนั่นคือ ศูนย์ สาม เข้าใจไหมคะ ถ้าเก้ามีสองตัวเนี่ย แสดงว่าตัวเลขที่ซ้ำต้องมีสองตัว แต่ว่าตรงเศษเห็นมีอยู่ตัวเดียว น้องก็ใส่ศูนย์เข้าไปข้างหน้าสาม ไม่ใช่ใส่ข้างหลังนะ อย่างนี้ไม่ใช่นะ ต้องใส่ ไปข้างหน้าสาม สี่ สี่เนี่ย พี่จะทำให้ส่วนเป็นสิบเอ็ดก่อน เพราะว่าหกสิบหกเนี่ยไม่สามารถคูณอะไรแล้วได้แบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าพันเก้าสิบเก้า อะไรแบบนี้ได้ หารหกเข้าไปเศษและส่วนค่ะจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วน สิบเอ็ด จากนั้นพี่ก็จะคูณ เก้า เข้าทั้งเศษและส่วนเพื่อทำให้ส่วนเป็น เก้าสิบเก้า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ส่วน เก้าสิบเก้า สิบสาม เศษสามสิบหก ส่วน เก้าสิบเก้า ส่วน เก้าสิบเก้า ก็แปลว่า ซ้ำทุกตำแหน่งเข้ากรณีที่หนึ่ง ถัดไปนะคะ จงเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วน เราต้องมากระจายก่อนว่า สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้าสาม เนี่ยเกิดจากอะไรคะ สิบเจ็ด บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสาม หลังจากนั้นก็ ในส่วนที่เป็นจำนวนเต็มอ่ะก็จะอยู่เฉยๆ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็คือในส่วนที่เป็นทศนิยม น้องต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนก็คือ อันนี้คือกรณีที่สอง คือซ้ำไม่ทุกตำแหน่ง ขอโทษค่ะ อันนี้คือสามตำแหน่งน้องก็ต้องส่วน หนึ่งพัน สามตำแหน่งต้องส่วน หนึ่งพัน นะคะ และจากนั้นก็นำเข้าประกบ กับจำนวนนับให้เป็นจำนวนคละ อันนี้ก็คือคำตอบ ข้อสองนะคะ เกิดจากสามบวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ซ้ำ จะเห็นว่าข้อนี้มีทศนิยมซ้ำเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว แสดงว่าต้องใช้ในกรณีที่หนึ่งและกรณีที่สองมาช่วยแล้ว จะเห็นว่าที่พี่ไฮไลท์สีเขียวไปมันซ้ำไม่ทุกตำแหน่งก็คือจะเข้าในกรณีที่ สอง แสดงว่าทำไมคะ น้องต้องหยิบตัวเลขทั้งหมด ตัวเลขทั้งหมดนะคะ มาลบกับทศนิยมที่ไม่ซ้ำ ทศนิยมไม่ซ้ำก็คือเลขศูนย์ ก็คือข้างบนจะที่เศษจะเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ข้างล่างนะคะ เลขเก้าจะแทนทศนิยมที่ซ้ำ ซึ่งมีด้วยกันสองตัว เลขเก้าแทนทศนิยมที่ ซ้ำนะคะ และเลขศูนย์ค่ะ แทนทศนิยมที่ไม่ซ้ำจะได้ ตรงนี้คือ สามเศษเจ็ดสิบเอ็ดส่วนเก้าร้อยเก้าสิบ คือคำตอบ ถัดไปข้อสาม เกิดจาก ยี่สิบเอ็ด ค่ะ บวก ศูนย์จุดห้าศูนย์หกหก ซ้ำ โอเค ยี่สิบเอ็ด บวก เราจะเห็นว่าที่พี่ไฮไลท์เนี่ย มันเป็นทศนิยมซ้ำไม่ทุกตำแหน่งก็คือ จะเข้ากรณีที่สอง โอเค ถ้าเข้าในกรณีที่สอง ให้น้องเอาอะไรคะ นำตัวเลขทั้งหมดนะ พูดถึงเศษก่อนนะ นำตัวเลขทั้งหมดที่เป็นทศนิยมมาลบกับตัวที่ไม่ซ้ำก็คือเลขห้ากับเลขศูนย์ ก็เป็น ห้าร้อยหกลบห้าสิบ ที่เศษเสร็จแล้ว ที่ส่วนมาถึง เลขเก้ากับเลขศูนย์และเลขเก้าเนี่ยจะคือทศนิยมที่ซ้ำ เลขศูนย์จะคือทศนิยมที่ไม่ซ้ำ ถ้ามันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ พี่จะหาร สิบสอง เข้าทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน จะได้อะไรคะ เศษ สามสิบแปด ส่วน เจ็ดสิบห้า นำมาประกบกันค่ะ ให้เป็นจำนวนคละ แล้วก็สามารถตอบได้เลย สี่นะ อย่างเงี้ยคือทศนิยมซ้ำทุกตำแหน่ง คืออะไร ส่วนนำทศนิยมมาได้เลย ตรงเศษเนี่ยนำทศนิยมมาได้เลย และตรงส่วน ตัวเลขที่ซ้ำก็จะเท่ากับจำนวนเลขเก้า อันเนี้ยซ้ำสามตัวแสดงว่ามีเลขเก้า สามตัว อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะคะ สุดท้ายนำมาประกบกันได้เลย เพราะว่าตรงที่เป็นเศษส่วนเขาเป็นอย่างต่ำแล้ว ห้านะคะ อ่ะ เราจะเห็นว่าห้าเนี่ยมันเป็นซ้ำไม่ทุกตำแหน่งก็คือเข้ากรณีที่สอง ให้น้องนำทศนิยมทั้งหมด ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำและส่วนเลขเก้ากับเลขศูนย์ เลขเก้าจะแทนตัวที่ซ้ำ เลขศูนย์จะแทนตัวที่ไม่ซ้ำ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองส่วนเก้าพันเก้าร้อย เอาสองหารทั้งเศษและส่วนนะคะ เพื่อทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ จะได้หกสิบเอ็ดส่วนสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ คือคำตอบ